ฮัลโหลทุกคนก็สวัสดีฮะก็ในเมื่อ เนื้อเรื่องใหม่เข้ามา มันก็เป็นการดีที่เราจะต้องนั่งอ่านเนื้อเรื่องใช่ไหมล่ะก็วันนี้นั้นก็เป็นเรื่องที่น่าอ่านนิดนึงนะเพราะว่า มันคือการบันทึกการรถไฟของ Highlander เองซึ่ง มันไม่ค่อยมีของ Highlander เท่าไหร่ก็น่าจะอ่านได้นะ ก็คือวันนี้จากนักเรียนจาก Highlander ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อการจราจรที่ราบรื่นในคิวทอสเอ้ยจราจรอะไรเล่า เอาละมาดูหนึ่งวันของพวกเธออย่างไปด้วยกันเลย มา ดูกันดีกว่า บันทึกการรถไฟ Highlander 1เป็นไงนะ โอ้ถ่ายวิดีโอด้วย เดี๋ยวนะ โอ้ หมอไฮแลนเดอร์น่ารักจัง ต้องเสียงไงนะ สวัสดีค่ะ ฉันคือพนักงานขับรถไฟไฮแลนเดอร์แห่งสถาพันธ์การรถไฟไฮแลนเดอร์ค่ะ วันนี้จะมีการเปิดให้บริการสายวงกลมที่วิ่งรอบเมืองเคียวทอสค่ะ อย่างที่ทราบกันว่ารถไฟสายวงกลมเป็นสายที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดของปี หากเกิดเหตุการณ์ผิดปกติระหว่างการเดินรถ ปกติแล้วบุคลากรภายในที่อยู่บนขบวนนั้นๆจะต้องรับมือกันให้ได้ ฉันก็เลยประหม่านิดหน่อยค่ะ ถ้าเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตขึ้น แล้วก็ขอกำลังสนับสนุนได้ แต่ถ้าว่า แต่กว่ากองสนับสนุนจะเดินทางมาถึงก็ใช้เวลาพอสมควร บ่อยครั้งที่มีปัญหาที่พวกเราจัดการเองทันทีไม่ได้ พวกเราก็เลยค่อนข้างจะลำบากค่ะ ค่ะ เรื่องแบบนี้มีค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ <laughs> สรุปเลยดีกว่า ถ้าพวกเรารับมือกับปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างเดินรถไฟ เวลาก็จะผ่านไปไวฉิวโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ ไม่รู้ว่าถือเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะคะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ ทำอะไรน่ะ วิดีโอคอลเหรอ อะ ไม่ใช่ค่ะ คือว่า ฉันกำลังถ่าย Vlog อยู่นะคะ Vlog เหรอ ค่ะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้จักแง่มุมที่แท้จริงของสถานีรถไฟไฮแลนเดอร์ให้มากขึ้น หา ฉันคิดว่าถ้าผู้โดยสารได้รู้ว่าเราต้องทำงานอะไรบ้าง ก็น่าจะให้ความร่วมมือระหว่างการโดยสารกับพวกเรามากขึ้นนะคะ ก็นะ ก็มันมีหลายคนเลยที่คิดว่าถ้าได้ขึ้นรถไฟก็เดินวนไปตามมาแต่ใจชอบได้ ไม่นานมานี้ก็มีผู้โดยสารที่ตะโกนว่าพวกแกเป็นใคร รู้ไหมว่าแถวนี้ใครใหญ่ แล้วก็เอะอะตะโกนไหวไปด้วยตัวด้วย ก็เพราะอย่างนั้นล่ะค่ะ คนแบบนั้นมีอยู่บ้าง ถ้างั้น ถ้าทำอะไรที่นับจำนวนผู้โดยสารไม่มีมารยาทบ้างได้ก็ดีนะ แต่เราก็ใกล้จะเดินออกเดินทางกันแล้ว งั้นรีบไปเตรียมตัวกันเถอะ ค่ะ ค่ะ โอ้ เอาเป็นว่าการเดินรถไฟวันนี้ ฉันก็จะพยายามเต็มที่ค่ะ เพื่อการเป็นนักเรียนดีเด่นประจำเดือน ไปแล้วรถไฟวันนี้ โชคดีที่เราเดินรถก็อย่างราบรื่นโดยไม่มีปัญหาใดๆค่ะ สถานการณ์ในห้องโดยสารเป็นไงบ้างคะ ในห้องโดยสารก็ไม่มีปัญหา เมื่อกี้มีผู้โดยสารในตู้โคนที่3นั่งผิดที่แต่ก็คลี่คลายได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็ยังชั่วนะคะ อยากให้การเดินรถวันนี้ราบรื่นแบบนี้ตลอดจัง เอ๊ะใครโทรมา อะ พูดยังไม่ได้ขาดคำ มีคำขอจากผู้โดยสารในตู้ขบวนที่5บอกว่าแอร์หนาว ขอปิดแอร์ให้หน่อยค่ะ คงต้องเพิ่มอุณหภูมิแอร์แล้วสินะคะ อ้าวกดซะ ครู่ต่อมา เอ๊ะ อะมีคำขอจากตู้โดยสารที่5อีกแล้ว บอกว่าร้อนไปขอให้เพิ่มแอร์ให้งั้นเหรอ ใช่คนเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่ค่ะเป็นคนละคนกันเลยค่ะ เฮ้อ เรื่องแบบนี้ตัดสินใจยากที่สุดเลยนี่ฉันต้องทำใจใครเนี่ย ช่วยไม่ได้ค่ะ ก็ผู้โดยสารไปรับความสะดวกเลยนี่นา เอ๊ะ พนักงานรถไฟมาที่ห้องโดยสารด่วนค่ะ ทำไมมีอะไรเหรอ ฉันได้รับแจ้งจากผู้โดยสารที่5แล้วค่ะ ตอนนี้ห้องโดยสารร้อนจนผู้โดยสารบางคนเริ่มถอดเสื้อผ้าแล้วค่ะ จะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ ฉันว่าเราควรหาข้อตกลงเรื่องอุณหภูมิแอร์นะ เราปรับแอร์แล้วเอาผ้าห่มให้ด้วยผู้โดยสารที่หนาวดีไหม แบบนั้นก็น่าจะดีกว่าให้ผู้โดยสารถอดเสื้อออกรถไฟนะคะ งั้นก็ฝากด้วยนะคะ เอาแล้วสิ ตู้โดยสารที่7นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้อวัยรุ่นสมัยนี้นะ เห็นผู้ใหญ่ทำไม่ยอมลุกให้ที่นั่งไม่ยอมลุกให้นั่งล่ะ อะไรกัน นี่ลุงคะที่นั่งมากำหนดเอาไว้ต่างหากค่ะ เฮ้อพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย รีบลุกไปฉันนั่งได้แล้วฉันเจ็บขานะ แล้วนั่นถืออะไรในมือน่ะไม้เท้าเหรอ นี่ลุง วางขลุ่ยซักว่าจิลงเถอะนะ จะทำแล้วว่าฉันหรือไง เด็กที่ใส่เสียพวกนี้รู้ไหมแต่ไม่ใช่อายุเท่าพวกเธอน่ะ ทำไม ตอนนั้นเป็นไง ตอนนั้นรู้ป่าวว่าโตมาจะเป็นลุงรถไฟน่ะ เอาสิต่อยกันได้ ฮ่า คุณลุงคะ วางไม้นั้นก่อนเถอะค่ะทุกคนใจเย็นก่อนนะคะ ฮะ ใครอีกแล้วเนี่ย นี่ลุงคนนั้นมาหาเรื่องเราก่อนนะ ห้ามทะเลาะกันตรงนี้นะคะ เชิญไปที่ทางเดินนอกห้องโดยสารก่อนค่ะ ฉันต้องไปทำไม ลูกค้าคือพระเจ้าใช่เหรอ จะมาสั่งให้ทำนู่นนี่นั่นทำไม พวกคุณกำลังรบกวนผู้โดยสารคนอื่นอยู่นะคะ ออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ แต่เราจ่ายเงินซื้อตั๋วมานะที่นั่งก็ระบุไว้ตรงในตั๋วด้วย ตาแก่คนนั้นต่างหากที่เป็นปัญหาพวกเราไม่รู้ไปไหนด้วยหรอก แต่ว่า ไงนะแต่แกเหรอเด็กมั่วสื่อพวกนี้พูดจาแบบนี้กับพวกผู้ใหญ่ได้ไง ทำไมถึงมีแต่เรื่องนะ ขอโทษนะคะ คุณเป็นพนักงานรถไฟไฮแลนเดอร์ใช่ไหมคะ ค่ะใช่ค่ะ ช่วยจัดการคนพวกนั้นเร็วๆนะคะมันหนวกหูนะคะ ฉันก็พยายามอยู่ค่ะ พาพวกเขาออกไปจากตรงนี้เถอะค่ะจะลากไปหรือเอาตัวไปเองก็ได้ แบบนี้มันรบกวนคนอื่นนะคะ เข้าใจแล้วค่ะ ขออภัยว่าความสดนะคะ เอาแล้ว เกิดเรื่องวุ่นวายในตู้โดยสารที่7เหรอคะ เข้าใจแล้วค่ะ พยายามจัดการหน้างานให้พี่ก่อน ถ้าจัดการไม่ได้ฉันจะสรุปอีกทีค่ะ ค่ะค่ะเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ว่าอยู่ว่าร้านรุ่นแปลกๆสุดท้ายก็เกิดปัญหาจนได้นะคะ รอบนี้เป็นปัญหาจากตู้โดยสารที่3กับ8เหรอ ตู้โดยสารที่8คืออะไรเน่ระวังหน่อยหลบให้คนที่ออกก่อนซิ อะไรกันคุณต่างหากล่ะครับที่ต้องหลบให้คนที่เดินเข้ามา นี่เดินชนกันเพราะตัวเองเดินไม่หลบไม่ใช่เหรอ ว่าไงนะพูดแบบนั้นออกมาได้ไง เอาแล้ว นี่คืออะไร โอ้โหเพลงเล่นเกมมาเลยแฮะ โอ้โหเพลงนั้นมาเลยแฮะ เอาละเอาละผู้โดยสารทุกคนบนรถไฟช่วยความสนใจทางนี้หน่อยนะคะ ฉันเป็นใครน่ะเหรอคะ ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกค่ะ โหโชว์รูม วิทยาศาสตร์เทียมมาเลยแฮะ เพราะสิ่งที่สำคัญก็คือ ตอนนี้ทุกคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของสินค้าที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ มันคืออะไรนะทุกคนสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ อะไรกัน คนขายของนี่นะรีบแจ้งพนักงานรถไฟเร็วเข้า ของสิ่งนี้ปล่อยรังสีอินฟราเรดและไอออนลบที่ดีต่อการไหลเวียนเลือด นอกจากนี้ยังช่วยลดคราบเขม่าวปืนที่แค่พกติดตัวไว้ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโหลดกระสุนที่ติดขัดๆมันก็คือกำไลเจอแมเนียม สินค้ายอดฮิตติดกระแสในคิวทอสตอนนี้เลยล่ะค่ะ กำไลนี้กำลังขาดตลาดเพราะเป็นที่นิยม แต่วันนี้ฉันมีขายทุกคนได้ซื้อกันที่นี่เลยล่ะค่ะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้ไปบ่อยๆนะคะ ปกติราคาอยู่ที่เส้นละ 5,000 เยน แต่สำหรับลูกค้าที่โชคดีที่ขบวนโดยสารขบวนรถไฟนี้อยู่ ฉันจะขายให้ราคาพิเศษแค่1,000 เยนเท่านั้นนะคะ อะไรกัน ขายถูกๆแบบนั้นเลยเหรอ งั้นก็น่าซื้อลองมาใส่อยู่นะ นั่นสินะ ไหนจะช่วยลดรูกระสุนไม่ติดขัดด้วย สุดยอดไปเลย แต่แม่งเลย อะคุณลูกค้า อะคุณลูกค้า ถ้าจับแล้วก็ต้องซื้อนะคะ อะไรกัน ฉันแค่ลองแตะด้วยความอยากรู้อยากเห็นนิดหน่อยเอง นี่คือสินค้าพิเศษจากโรงวิทยาศาสตร์เทียมของมิเลเนียม ถ้าแตะต้องไปแล้ว มันก็ต้องจดจำเจ้าของทีเลยค่ะ จะได้ไงกัน ฮ่างั้นก็ช่วยไม่ได้นะคะ งั้นฉันจะหยวนหยวนให้กับกรณีพิเศษ ปกติแล้วฉันไม่ทำแบบนี้หรอกนะคะ แต่กับคุณลูกค้าที่มาแตะด้วยความต้องสนใจ ฉันจะขายให้ราคาย่อมเยาเลยค่ะ เซ็ต5เส้น 3,000 เยน โอ้โห แบบนี้ฉันไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะคะเนี่ย อ่ะ งั้นก็คาดว่าได้ฟรี2เส้นเลยสิ แต่ ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อก็บ้าแล้ว เอาล่ะ วันนี้ยอมทุนหายกำไรหดเลย พิเศษสำหรับตู้รถไฟนี้เท่านั้น ฉันจะขายราคานี้ให้กับทุกคนในตู้โดยสารนี้เลยค่ะ และ3คนแรกที่เข้าซื้อก่อน จะได้ข้าวของแถมเป็นเครื่องรางที่ไล่สิ่งชั่วร้ายที่ส่งตรงมาจากเฮียคยาโคด้วยค่ะ ฉันค่ะ ฉันขอซื้อค่ะ ฉันด้วย ฉันก็ด้วย เอาสิ ตรงนั้นน่ะ อย่าปีนขึ้นมาดูช่องสามล้านสิคะ ลงมาเถอะค่ะ เออ ฉันจะนอนสบายๆตรงนี้ไม่ได้หรือไง ไปนอนข้างบนมันอันตรายนะคะ ลงมาเถอะค่ะ แล้วจะท้าทำไงล่ะ ฉันไม่มีที่นั่งนี่นะ พวกเธอผิดเองไม่ใช่เหรอที่จัดที่นั่งไม่พอน่ะ คะ ผู้โดยสารคะ ขอดูตั๋วหน่อยได้ไหมคะ ตั๋วอะไร มีด้วยเหรอ แค่จะขึ้นรถไฟต้องมีตั๋วโดยสารอะไรด้วยเหรอ ผู้โดยสารคะ ถ้าไม่มีตั๋วมาก็ขอเชิญลงที่สถานีหน้าเลยค่ะ ว่าไงนะ เธอเป็นใคร ไปเรียกคนรับผิดชอบมาเลยนะ ใช่ตรงนี้ไหมนะ ผู้โดยสารกลุ่มนั้นนะ มาขวางทางแล้วเล่นไพ่นกกระจอกตรงนี้ได้ไงกัน แบบนี้เป็นการรบกวนผู้โดยสารคนอื่นนะ อ้าวพนักงานรถไฟเหรอ มาก็ดีเลยนี่มาเล่นด้วยกันสิเมื่อกี้มีคนลงไปหนึ่งพอมีคนลงไปหนึ่งคนพอดี ฮะ หมายความว่าไง เรากำลังขาขาดกันแย่ล่ะ เอาล่ะ มาแล้วตรงนี้สิ แต่ว่าฉันเล่นไม่เป็นนะ เออไม่สิ เราไม่ควรเล่นไพ่นกกระจอกบนรถไฟตั้งแต่แรกมากกว่า เอาน่า เดี๋ยวเราสอนให้เอง มานั่งก่อนเถอะ เรียบร้อย ค่ะ ค่ะ พนักงานขับรถไฟไฮแลนเดอร์ค่ะ ขอรับการสนับสนุนเหรอคะ ที่ไหนคะ ทุกตู้ คะ ทุกห้องโดยสารเลยเหรอคะ สวยแล้วไง